โรงเรียนบ้านเมืองน้อยนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่สูงนะครับอยู่ในพื้นที่ทุรกันดารในบริบทก็คือเป็นพื้นที่ของพหุวัฒนธรรมมีชนพื้นเมืองกับชนชาวเขาเผ่าลาหูเด็กที่มาโรงเรียนนี่แต่ก่อนมาด้วยความยากลำบากครับโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ย
เมื่อก่อนพ่อมาอยู่ใหม่ๆ ถนนข้างล่างยังไม่ได้สร้างค่ะ เป็นถนนดินแดง ถ้าจะลงไป
ใช้เวลาเดินลงประมาณ1วัน ไปนอนค้างคืนข้างล่าง แล้วก็ตอนเช้าซื้อของเสร็จแล้วก็ขึ้นมาครับ พ่อแม่บอกว่าสบายขึ้นดีกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยครับ เมื่อก่อนเวลาไปก็ต้องเดินเวลาฝนตกทีก็เสื้อผ้าก็จะเปื้อนหมดเลยครับ เพราะเป็นดินแดง
คือชาวบ้านที่นี่ก็จะเป็นชนเผ่าลาหู หรือเรียกว่ามูเซอร์ดำจะมีชุดประจำเผ่าที่เป็นเอกลักษณ์ โดยชุดที่เขาใส่จะเป็นการเย็บเองโดยแม่บ้าน หรือว่ากลุ่มสตรีเขาจะเป็นผู้ทำจุดเด่นๆของประเพณีที่นี่ก็คือการกินวอเป็นเทศกาลปีใหม่ เขาจะจัดในช่วงของเดือนกุมภาก็คือช่วงตรุษจีน กิจกรรมก็คือจะมีการเต้นจะคึ
เมื่อก่อนนี้หมู่บ้านห้วยม่วนนี่ยังไม่มีไฟฟ้า แล้วก็การใช้ชีวิตที่หมู่บ้านห้วยม่วน ตอนที่โครงการหลวงยังไม่มีนี่ก็คือลำบากอยู่นะครับคือเราต้องเดิน ก่อนจะไปหาหมอหรือว่า จะออกไปข้างนอกนี่ยากลำบาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เมื่อก่อนนี่ทำไร่เรื่องลอยปลูกฝิ่น แล้วก็หลังจากที่โครงการหลวงเข้ามา แล้วก็ถนนเข้ามา พอถนนมีไฟฟ้ามีก็ทุกอย่างก็ตามมา
ก็ช่วยได้มากนะครับ ในกรณีท่านสมมติว่าบ้านอย่างบางน้อยโดยมณฑลดิน ถ้ามีปัญหาการเจ็บป่วยนะครับ ผมสามารถโทรเรียกรถกู้ภัยจากข้างล่างมาใช้เวลาไม่นานก็มารับผู้ป่วยที่นี่ได้
โครงการหลวงเปิ้นก็แนะนำเอาก้าเฟิร์นมาก็เอามาให้ปลูก แนะนำการปลูกการขายการอย่างเงี้ยก็เจ้าถ้าเกษตรกรที่ บำรุงดี ดูแลดีก็ประมาณครึ่งปี เจ้า6 เดือนก็ได้ขายละนี่ใบใหญ่ เนี่ยอันนี้ใบอันนี้นี่ใบใหญ่นี่กลางนี่เล็กเนี่ยมี3ไซส์ที่ทำเงินต่อเนื่องก็คือบัดเดี๋ยวนี้ก็มีใบเฟิร์นก็กับมีดอกเบญจมาศถัดมาก็กัญชงเนี่ยเจ้า
ส่วนมากนี้บ้านหนูนี่จะปลูกแต่ข้าวโพดค่ะ เวลาหน้าแล้งนี่ก็ ข้าวโพดก็จะไม่สวยแล้วจะขาดทุนโครงการหลวงเขามาแนะนำให้ปลูกผักแล้วก็จะได้รายได้เสริม จะทำให้มีเงินใช้ เวลาปลูกทีนึงก็แค่คะน้าก็ได้2-3 หมื่นเลยค่ะ
ตั้งแต่ถนนหนทางที่ทางหลวงชนบทมาสร้างมาพัฒนาถนนจากถนนดินมาเป็นถนนคอนกรีตการสัญจรเราก็สะดวกสบายขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทำให้การขนส่งนี่สะดวกสบายขึ้นค่ะ เวลาตักแล้วก็ใส่รถแล้วก็ไปส่งที่โครงการได้เลยค่ะ เมื่อก่อนนี้มันไม่ใช่แบบนี้ค่ะ เวลา ถนนไม่ดีนี้จะใช้เวลานานค่ะ เพราะว่า ถ้าบางคนนี่เมื่อก่อนไม่มีรถค่ะ ใช้แค่รถเคลื่อน ต้องไป 2-3 รอบค่ะกว่าจะได้ คนคิดหนูนี่ก็อยากทำงานที่บ้านค่ะ ได้ใช้ชีวิต อยู่กับครอบครัวด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาพ่อแม่ไม่สบายนี้กลัวไม่มีคนดูแลค่ะ
โรงเรียนของเรานี่โครงการหลวงก็ได้นำสิ่งดีๆนำโครงการอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาให้กับโรงเรียน เช่นโครงการเกษตร โครงการพื้นฐานอาชีพ ตลอดจนการดูแลทรัพยากรต่างๆ ในเรื่องของถนนหนทางนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เป็นตัวเชื่อมโยงโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะครับ การศึกษาเป็นเรื่องของการแข่งกับเวลานะครับ แล้วก็เวลาอย่างหนึ่งที่สามารถ ทำให้การศึกษาขับเคลื่อนไปได้ โดยเฉพาะโรงเรียนในพื้นที่สูง อยู่ในที่ทุรกันดารก็คือการคมนาคมครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ
และปีนี้ราคาดีครับเนี่ย
ดีครับผมจากสวนมาเดียวเนี่ย30 บาท
มันเป็นผลไม้เชิงสุขภาพเลยนะครับ
ไม่นะครับไม่นะครับ
ที่ต้องการของตลาด
ไม่นะตลาดต้องการมาก